ฉ,ฉันมีปฏิญาณตัวฉันเองว่าฉันไม่ได้ต้องการเป็น,ปนพระอริยสงฆ์ไม่ต้องการเป็นพุทธสาวกฉันปรารถนาพระโพธิญาณคือ,อยังไง<ก>ฮะก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปู่ราวณาตัวเองว่าจะไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอันนี้แล้วปู่พูดยังเขาหาว่าไปมีสิทธิ์องค์ศาสนาไม่มีสิทธิ์นะฮะเป็นสิทธิส่วนบุคคล เป็นความปรารถนาพระโพธิสัตว์จะตั้งปรารถนาแล้วก็ปฏิญาณตนเพื่อบําพเพญบารมีในทัศาบารมีทั้งสิบประการไม่ใช่แค่บรรลุอรหันต์อรหันต์นั่นคือสาวกของของของพระพุทธเจ้าหลวงปูป่ปัญหจะไปสูงกว่านั้นอีกถูกไหมไกลกว่านั้นอีกก็คือเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแต<ฉ>่ไปยังงงเพราะพระพุทธเจ้าก็มีองค์เดียวนะปู่จะเป็นองค์ที่สองได้ยังไงฮะเอ้าก็แต่ละอายุไขมี มีพุทธการมีอายุมีการมีมีการดับวนเวียนคุณรู้ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ยเวียนมาตั้งกี่องค์แล้วเนี่ยในพระตกับนี้ห้าแล้วพระตกับต่อต่อไปจะอีกเท่าไหร่ฉัน,น<ช>ต้องใจเะลาต้องทำยังไงผมจะไปจ<อ>ุดใไ,ได้ใช้เวลาสั่งสมทัศบารมีทั้งศปรปการเนี่ยทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบขาทำแต่ละแต่ละ แต่และอย่างแต่และเรื่องให้ให้สมบูรณ์ออจนกระทั่งสามารถที่จะได้รับพุทธพยากรจากพระองค์ใดองค์หนึ่งพู้เจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแล้วจึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต่อไปต้องสั่งสมฉันเลยต้องลําบากไงฉันถือว่าสิ่งที่เป็นมาในชีวิตฉันเนี่ยมันเป็นกระบวนการสั่งสมบารมีรบฉันไม่โทษเขาใครที่ทําปัญหาให้ถือว่านั่นเป็นการทดสอบครับ ฉันปรารถนาอย่าง